โลละ20บาทก็สิขาย นี่ครับ โล20บาทครับพี่น้อง
เอา80บาทก็ขายนี่ เอา
80บาทก็ขาย
เออ เท่ได้นี่
5โลร้อยจ้า 5โลร้อย
ลูกข่อยให้ได้อยู่เฮือนนั่น
บ่ พวกเจ้าสิมายัดให้ข่อย
ยัดให้ตั๋ว
นี่เดี๋ยวก็ได้ขายนี่ เห็นบ่นี่ เบิด
<laughs>
เบิดนั่นร้อยก็สิขายบ่นั่น เบิดนั่น <laughs> พู้นครับ เศรษฐกามาแล้วครับพี่น้อง 100ก็สิขายว่าซั่น คู่แข่งหลายแฮง กลับเมือบ้านแล้วครับ รถโดยสารบ้านเหียง ตลาดดาวเฮืองบ่นั่น ดาวเรืองบ่ นี่น่าไปฮอดปากเซบ่เด้นี่ รถนี่ น่าจะฮอดปากเซครับ รถโดยสารมาถ่าอยู่นี่ครับ ถ้าคนเต็มแล้วก็สิเมือครับ บรรยากาศช่องตาอูฝั่งลาวครับพี่น้อง ตลาดเห็ด
5โลร้อย 5โลร้อย
เห็ดเผาะ 5โลร้อยแล้วบ่เดี๋ยวนี้ 5โลร้อย ตกโลละ 100เนาะ
5โลร้อย ตกโลละ 20บาทจ้า
โลละ20บาทก็สิขาย นี่ครับ โล 20บาทครับพี่น้อง
ไป ไป บอกเขาเจ้าเด้ เจ้าเอาไป
มา มาพี่น้องทางไทยเด้อ
บอกไว้ บอกเพิ่นมาแน่ เพิ่นจะสิมีคน
มาแล้วเนาะ เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็มาแล้ว
เออ 5โลร้อย
5โลร้อยครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เอา แม่ค้าลดราคากะนำ ขาดทุนบ่ว่า ขอให้ได้ขายเนาะ
มีคน
มื้อนี้ก็เงียบๆอยู่เด้เนาะ มื้อนี้เนาะ มีเบิดครับ มีเห็ดเผาะ เห็ดถั่ว หมากไม้ ผักกะหล่ำ ล่าสุดเห็ดเผาะโลละ 20บาทครับ 20บาทก็สิขาย นี่หยังล่ะ กระเทียม กระเทียมข้าวโพดครับ โล 20บาท เอ้า ถ่ายรูปจักหน่อย ย่างไปย่างมาแถวนี้ละ พอได้บรรยากาศ เบิดนั่นเอาจักบาทเกาะ
มาซื้อ 100 นึงเบิดนี่นี่
ฮะ
ซื้อ 100 นึงเบิดนี่นี่
เบิดนี่
ซื้อซ่อยแหน่ เบิดนั่น 100 นึง มันสิเมือแล้วนี่ เหลือถุงเดียวนั่น
จักโลล่ะ
โอ้ย 3โลกว่าพุ้น เอาโลดเพิ่น 80บาทก็สิขาย อยากเมือยังว่า
100 นึง 3โล
ซื้อซ่อยข่อยได้ 5โล
เอา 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 100 นึงเบิดนี่
ข่อยสิเอาเมือจังได๋ล่ะ
80บาทก็ขายนี่
นั่น
หาให้ขาว นั่นแหละล่ะ เอา เอา 80บาทก็ขายนี่ เอา
80บาทก็ขาย
เออ เท่ได้นี่
5โลร้อยจ้า 5โลร้อย
ลูกข่อยให้ได้อยู่เฮือนนั่น
บ่
อยากเมือ เมือนำรถ โอ้ย
ข่อยสิถือจังได๋ ข่อยถือกล้องถ่ายคลิป โอ้ เจ้าสิมายัดให้ข่อย
ยัดให้ตั๋ว
นี่เดี๋ยวก็ได้ขายนี่ เห็นบ่นี่
ยาย ยาย เห็ดอ่อนนี่ยาย
นี่ 80บาท 80บาทเบิดนี่
80บาท
ได้ละเบิ่งอะ คุณภาพดีปานใดอะ เบิ่ง เห็ดรวมบ่ อันนี้โลละ20บาท เจ้าขายแพงกว่าเพิ่น
โอ้ย บ่แพงดอก ข่อยพอหนัง 100 นึงแม่ เบิดนี่แม่
ครับ สำหรับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์กันมาหลายๆเด้อครับ สวัสดีครับ